ครับสวัสดีครับช่องอาร์ตนิเคอินะครับคลิปนี้เป็นแนวทาง นิเคอิบ่ายไม่สนเปิดนะครับก็เป็นการ test สำหรับรอบแรกของสัปดาห์นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ลองพิจารณาดูก่อนเนาะผมพยายามจะคิดทั้งรอตัวเปิดและไม่รอตัวเปิดครับแล้วก็วันนี้ผมขอ test ไม่รอตัวเปิดครับ เมื่อเช้าถ้าใครวิ่งก็ยังได้9นะครับเด่นมาทั้ง2ตัวนะครับถ้าเลือกเล่น ไม่ว่าตัวไหนก็ตามและสำหรับขอโทษขาเจาะต้องขอประทานโทษนะครับขาเจาะหลุดนะครับ โอเคนะครับนิเคอิบ่าย ไม่สนเปิดครับโอเคครับ เด่นครับ14ครับ อีกสูตรหนึ่งผม83มาตัวนะครับ อีกสูตรหนึ่ง83มาตัวท่านจะเล่นก็ได้แต่วันนี้ผมทิ้ง83แต่ ท่านติดไปก็ได้ นะผมทิ้งสูตร83แต่ท่านจะกันหรือไม่กันก็ได้นะครับโอเคนะแต่กันไว้1หางก็ไม่เป็นไรเพราะว่าที่ผมจะลงอยู่มีอยู่แค่5หางถ้ารวม83ก็จะเป็น6หางแค่นั้นครับโอเคครับเจาะชุด1ครับ ชอบ4ชอบ4บอกก่อนชอบ4ขาลูดขาวิ่งจัด4นะครับชอบ4มากกว่า1นะครับ ชอบทั้งคู่เนี่ย <laughs> เจาะ14ครับ34ครับผมก็พยายามจะเอาไอ้83มาตัวยังมาวินอยู่นะครับ54ครับ แล้วก็31ครับ51ครับ แล้วกัน3883แล้วกันนะครับ หลักร้อยใส่1ครับ ที่ผมจับสูตรมามันได้14ตรงๆนะครับ14ตรงๆ ผมขอจับไว้2หางครับ73 14แล้วก็14 55กรณีปิดบวกนะครับกรณีปิดบวก ถ้าชอบเม็ดเดียวก็14นะครับ ชอบนะครับไม่ได้ฟันนะครับชอบเป็นพิเศษ1441ชอบ14นะครับ ชอบ14สูตรนี้คิดจากตัวปิดและจากตัวเปิดเช้าบวกกันนะครับลองเป็นการเอาง่ายคือ test สูตรเอาง่ายคือ test สูตรเลย test สูตรเลยท่านจะตามหรือไม่ตามก็ ต้องลองพิจารณาดูเนาะลองพิจารณาดูเดี๋ยวหาว่าเอ้ยผมก็ต้องพยายามปรับหลายสูตรนะครับปรับหลายสูตรเพื่อให้เข้า ไม่ใช่ว่าจะรอตัวเปิดอย่างเดียวเนาะอันนี้เป็นการ test สูตรครั้งแรกเลยครั้งแรกที่ ของสัปดาห์นี้สำหรับที่ไม่รอเปิดโอเคนะครับลองพิจารณาดูเนาะลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับส่วนตัวผมเองอะ ไอ้สูตรที่มันได้เมื่อสองวันที่ผ่านมามันได้ตรงๆมาเลยไงผมก็ไปลองแงะดูอ้าว ขอให้มาวันที่3แล้วกันจะได้สวยงามตามท้องเรื่องแต่ถ้า มันมีอยู่อย่างนั้นคือเมื่อเราจับและหลุดนะครับประมาณนั้นเนี่ยเมื่อเราแอบจ้องดู แอบจ้องดูเงียบๆเงียบๆเอามาเว้ยพอเราจับปุ๊บมันจะหลุดเลยนะ <laughs> ลองพิจารณาดูก่อนนะครับลองพิจารณาดูก่อนนะโอเคครับบ่ายนี้ผมชอบ14นะครับอีกส่วนหนึ่งผม83มาตัวถ้าไม่ได้วิน48กับ18ถ้ามาต้องขออภัยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ